ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม โอเค คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เล่นในคอมนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าผมเล่นกากยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ วันนี้ผมจะมาเล่นในแบบนี้ในคอมครั้งแรก โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ ไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะรอโหลดแป๊บหนึ่งกดไปสิ กดไป ถ้าเสียงคีย์บอร์ดดัง เอ้ย ถ้าเสียงเมาส์ดัง เกิดไว้ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ครั้งแรกนะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ใช่ไหมใช่ไหม แบบโอเค วันนี้ก็ไม่มีเพื่อน เพราะว่าเพื่อนไม่อยู่ ใช่เพื่อนไม่อยู่ เพื่อนก็นี่ตอนกลางคืนโอเค มาแล้วกำลังโหลดดิ้งโอ้ช้าจัง ถ้างั้นก็ตัดไปตอนใกล้เข้าแล้วกัน โอเค ไปโอเค น่าจะใกล้เข้าแล้ว ใช่ น่าจะใกล้เข้าแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะ ปิด โอเค ยังไม่เข้าอีก มันโหลดนานนะครับ คน โอเค ตัดไปเลย ตอนเข้าเกมกันเลย เข้าแล้ว เข้าแล้ว ไม่ต้องตัดแล้วกำลัง teleport ไปที่วิธีเล่นเกมรอ โอเค รอกันนะครับทุกคน รอ นี่ก็เปล่าถ้าทุกคนได้ยินเสียงแมวก็ขออภัย แมวมันรบกัน แมวนอกบ้านนะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ใช่ไหม โอเค ก็จะเข้ามาแล้ว นี่ไง Teleport to the place อ่าฮะ ช้าจุงโอ้ ลาโอเค กำลัง loading โอเคมาแล้วโอ้ ตัวละคร เอ๊ะทำไมตัวละครมันเป็นแบบนี้ น่าจะรอโหลดสักแป๊บนึงก่อนแล้วกัน แต่ไปตอนโหลดเสร็จเลยเนาะ โอเคมาแล้ว น่าจะโหลดเสร็จหมดแล้วล่ะ เขาบอกว่าอะไร ไปได้เวลาเล่นกันเลยอะไรเนี่ย ห้าม ให้ทุบโอเค ทุบไปทุบไปทุบไปเออพัง ไปต่อไปต่อฮะอะไร ใครนี่ ใครเนี่ย Loading อีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะโอ้มาแล้วแอนิเมชัน ฮะ เขาจะให้ไปไหน ไป เกมแนวแบบนี้ผมไม่ค่อยจะได้เล่นเลย เนี่ยก็ได้เล่นครั้งแรกแล้วมั้ง ฮะลงไปดู แล้วก็เดินต่อไปเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ภาพไปแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเสียง มาแล้ว ผมอาจจะเปิดเพลงเนาะ จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมสักเท่าไหร่ อาจจะได้ยินโอเค เดี๋ยวผมตั้งใกล้ๆเลยนะ โอเคเขาให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เขาให้เข้าไปที่นี่เหรอ โอเคเข้าก็ได้ นี่จอยใช่ไหม ใช่ บวก คอยบวก หรือเปล่า ทำแบบนี้เหรอ เหมือนจะใช่นะ โอเคอุ๊บเสียงเพลง ไม่เป็นไรหรอก เสียงดังเกินไปก็ขออภัยด้วยแล้วกัน กด E กด E ทำไมกระโดดเข้าไปไม่ได้ เล่นยังไงเนี่ย อ๋อให้ทุบโอเค แล้วไง ฮะ โอ้โหเสียงเกม เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอปรับก่อนโอเคได้ละ ทำต่อ อ๋อ ได้แบบนี้เหรอ เกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ เห็นเพื่อนเล่นก็เลยอยากเล่น ฮะ เขาให้แล้วไงเข้าไป เนาะ เขาให้กดอะไรตรงนี้ ความสามารถ หมัด อือฮึ ทำไม ต่อยอ่ะ ยังไงใช่ไงเอ็ก โอเคต่อยต่อยต่อย จุบบุบ มันไม่โดนเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ย เออเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไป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  เออเสียงเกมดังเกินไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอกมั้งคลิปแรกเนาะ นะโอ้ได้ตัวใหม่อ๋อโอเค แป๊บนึงนะ ปรับเลย โอเค มาละ โหลดช้าจัง ถ้างั้นก็เดี๋ยวผมก็จะตัดให้มัน loading เสร็จก่อนแล้วกัน โอเคมาแล้วโอ้เกิดอะไรขึ้นโอ้ มี mission เฮ้ย แล้ว อะไร มันคืออะไร ฮะ แล้วทำไม เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะ ใคร นี่ ตัวอะไรไม่ใช่แหละตัวอะไร โอ้โหโอ้โห ดู เสียง นั่น โอ้โห อ่าฮะ อะไรอ่ะ นั่นมัน เดี๋ยวทำไมมันไม่มีหน้า แปลกๆนะ นารูโตะ ซุปเปอร์ไซย่า มันเขียนว่ายู ปลดล็อกนักโดยนักสู้ชนะ อารีนาต่างๆอ่าฮะ แล้วไง loading ต่อ เป็นยังนะ โอ้ย โอเคมาละ ทำไม หน้าจอมัน คลิก คลิกหรือเปล่า อ่าฮะ ไหนลองคลิกดูสิ ให้ทำอะไร อ๋อ complete หรือเปล่า Arena your lock for need free the อะไรนี่ แปลกๆนะ โอเค มาแล้วต้องรอสักพักหนึ่ง เกมคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ผมเล่นยาวที่สุดแล้วล่ะมั้ง อะไรเนี่ย อ๋อกิจกรรมเหรอมั้ง น่าจะใช่ โอ้ฮะ E เพื่อ เมาส์เพื่อโจมตี เอ๊ะกด Q เพื่ออะไร dash กด E อ่าฮะ แล้วกด dash ก็ Q ไหนวะตัว Q อ๋อนี่ไง ชิปอ๋อโอเค แล้วกด F เพื่อบัง อ๋อสู้กับไอ้พวกนี้เหรอ อุ้ยอุ้ยอู้ เขาเล่นยังไง วิ่ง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  Q เอาชิป มาสี่มาสี่อู้ ชุบปุ๊บมาสิF F F กำบังอ้อตัวดีชุบ ไปยังไง ชุบ แบบนี้ ได้ เก็บได้ คอมโบคอมโบ อะ เหือ ชุบนี่แน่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  อู้บัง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  F F บังเขาอุ้ย เอ๊ะตายละ โอเคโอ้โหเสียงเกม ฮะ แล้วไง สู้ต่อเหรอ หาเงินแป๊บนึงนะ ไม่รู้อะไร ถ้างั้นก็ ไปต่อ เลยโอ้เดี๋ยวใครนี่ โอเค ฟาร์มแต่ละกัน ชุบ อู้ F F ชุบ มาสี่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  อ๋อโอเค คือเจ็บจะตาย จะตายเอาจะตายเอามาสิมาสิ ฟุบต่อยมัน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 ต่อยต่อยอ้อยอ้อยเอ้ย อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วมาสิมาสิ มาสิมาสิ ก่อนลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน อุ้ยผิดอัน ต่อยอย่าต่อยอันนั้นสิ มามามา อู้จะตายจะตาย ต่อยมันต่อยมันต่อยต่อยต่อย กดที ก็ได้อยู่นะเกมพวกนี้อะ ถ้าใครอยากให้ทำต่อก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะ ผมก็อาจจะทำต่อก็ได้นะตามใจผม โอเค พังของพังของพังของ โอ้ยติดเรือติดโอเคเกือบได้ละ พังเอานี้นี่นี่นี่กันนี่กันนี่กันชุบ เข้ามาสิครับ อุ้ย หายนี่ไง นี่แน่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 ก็มาสิ ดิ ฮุก มาสิมาสิอู้เอฟ ป้องกันป้องกันเจ็บ ฟุบป้องกันป้องกัน โอ้โหโอ้โหต่อยผิด แตกแตก ท้ายคลิปอยู่ช่างแล้วกัน นี่แน่นี่แน่ มาสิมาสิอู้นี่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  ฟุบ หลบหลบ โอ้ย มาสิ เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน นี่เนี่ยเจ็บ มาสิอู้อู้อู้จะโดนจะโดนจะโดนเอาจะโดนเอานี่นี่คิว ทำไมมันมีดาบ ไม่หยุดโจมตีเลย เอาให้แตก โอเคไม่อยู่แล้วแถวนี้ อ๋อเขาไปที่ไหนทำไมไม่ยอมทำตามเขาที่เขาบอก นั่นสินะ โอเคถ้างั้นหลังจากนี้ก็ เพลงมันก็น่าจะ ไม่รู้ ฮะอะไร จอยเหรอ โอ้คนเล่นเยอะจัง อ๋อโอเค อ๋อ จบละ อ๋อมันคือการเสกลูกน้องให้ไปสู้ ไม่ใช่ นี่แล้วพวกเราสู้ได้ไหม ได้ด้วย ดู damage ดู damage ที่พวกเราทำสิโคตรกากเลย แป๊บนึงนะ โอเคมาละ ต่อกัน เสียงเพลงก็เดี๋ยวผมใส่เสียงเพลงอื่นดีกว่า นะไม่เป็นไรนะ เอ๊ะนี่อะไรนะภารกิจเหรอ น่าจะ อ๋อกด X ด้วยเพิ่ม damage อ๋อนี่อะไรเนี่ย น่าจะเป็น rank ละมั้ง ไม่เป็นไร ต่อยมันต่อยมันต่อยต่อยต่อย ต่อยต่อยอีกต่อยอีกต่อยอีก ไปเอาลูกน้องมาเพิ่มดีกว่า ลูกน้อง เอ๊ะมันเอาอะไรมาทำดีกว่า อ๋อโอเค เดี๋ยวปิดดีกว่ากิกะชิป ปิดไปโอเค นี่ก็16 นาทีนะไม่เป็นไรหรอกมั้ง ต่อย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  นี่เนี่ยนี่เนี่ย ฟุฟุ ต่อยมันต่อยมันต่อยมันเอามันให้ตายเอามันให้ตาย อือฮึ แต่ตัวนี้อีก X เอ้ยไม่ใช่ Q สิ ตัว F นี่ไง โอ้ยไม่โดนอ๋อโหเสีย เวลามากเลย รอเวลาก็ได้อะ เอ้าทำไมไปผิดทางอ่ะ โอ้อะไรวะ อ๋อแล้วมันต้องชี้เมาส์ ใช่แน่นอนใช่แน่เลย ใช่ถูกต้องเลย ชี้ไปทางไหนมันก็จะโจมตีทางนั้น นี่แหละนี่แหละตีมันตีมัน โอ้โหเลือด5,000โอ้เลเวล3ทำไม ความสามารถ อะไรเนี่ย ตวัดดาบ อ๋อโอ้ซื้อได้แล้วเหรอ ไปซื้ออะไรมาเนี่ย โอ้โห เห็นตัว R แบบนี้รู้เลย Robux ชัดๆหรือเปล่าใช่แหละ จะปลดล็อกเลยอะ น่าจะต้องโจมตีให้หมด ทุกตัวนี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละ ไปซื้อลูกน้องต่อ เอ๊ะมันดูเงินตรงไหนเกมนี้ นั่นสินะ ปิดหรือเปิด PVP เปิด PVP นี่แหละ แล้วมันดูไม่ได้มันต้องดูตรงนี้ หมดแล้ว ไหนดูหน่อยสิมีเท่าไหร่500เหรอ อ๋อ50อ๋อ มันใช้เพชรนี่เอง อ๋อไม่ใช่เพชรนี่นี่ หรือเปล่าใช่แหละ เก็บเพชรเก็บเพชรเก็บเพชรเออรู้มันรู้มัน นี่แหละนี่แหละ จัดการมันให้หมดเนี่ยอู้ โอเคซื้อได้ละ เดี๋ยวค่อยก่อน ใช้พลังก่อน ไหนนี่ โดนโดน ใช้ยากเนาะพลัง มันไม่ใช่ต้องหันไปทางไหนแล้วมันจะยิงทางนั้นมันต้องตะเลื่อนเมาส์น่ะในคอมมันยาก ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะในคอมนะ ไม่ค่อยจะรู้อะไรมาก ต่อยมันต่อยมันเอาให้ตายเอาให้แตกเอาให้แตก นี่มัน นารูโตะ น่าจะ ฮะต่อยมันต่อยมันนี่เนี่ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว มาสิมาสิมาสิ พวกคุณอาจจะได้ยินเสียง ไอ้นั้นเมาส์ผมว่าสุ่ม ได้ได้ได้ ได้โอ้โหอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย อ่าฮะยังไง ต้องอ๋อแอนิเมชัน ใช่มันต้องมีมันต้องมี อะไร ฮะ มีพลัง วิ่ง หลบ ไป โอ้โห โอ้โห แต่ผมว่าฟังเพลงเลย เอา จะไม่พูด โอ้โห โคตรเท่เลย ทำไมวะ โคตรเท่เลยเมื่อกี้น่ะ โอเคมา นี่ก็ปาไป 20 นาทีแล้วล่ะ เดี๋ยวพอ 30 นาทีผมก็ ไม่เล่นแล้ว EP 2 ต่อ นักสู้ นี่ไง มาแล้วตัวใหม่ โอ้ย แพงขึ้น ให้เขาไปตรงน้องไปก็ได้ ไป ไป ไปกันเลย ไปกันเลย โอ้โห ขอจัดการสักตัวสิ ไม่โดน โอ้โห เลเวล 10 เทียบกับเราแล้ว เรากากันอย่างสิ้นเชิง ดูผมสิ เลเวลเท่าไหร่ เลเวล 4 เอง มาเลเวลเท่าไหร่ เลเวล 10 พุ่งไป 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 โอเค เริ่มชำนาญนิดหน่อย อ่าฮะ อ่าฮะ พุ่งไป พุ่งไป เอ๊ะ ใครเนี่ย เมื่อกี้ใครอะ อ๋อ มันมี energy มันมีพลัง อ๋อ เจอเลย เอ้า ไหน เอ๊ะ เดี๋ยว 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 ทำไมมัน พวกนั้นไม่ใส่กางเกงกันหรือไงวะ ไม่ใส่เสื้อผ้าเหรอ น่าจะไม่โหลด น่าจะแหลก ช่างมัน แหลกนิดหน่อย เออ โจมตีมันเลย ใช่ แหลกจริงด้วย นี่แหละ นี่แหละ โจมตีมัน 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 โอเค เดี๋ยวสู้ตัวนี้ดีกว่า แล้วก็น่าจะจบ EP 1 ของเกมนี้ นี่แหละ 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 ฮะ ยังเก็บผ้าไม่เอออีก ยังไม่หายอีก ช่างมัน นี่แหละ นี่แหละ เอ๊ะ แป๊บนึงนะ โอเค 22 นาทีแล้ว ใช่ ครึ่งชั่วโมง มาสิ มาสิ เอ๊ะ เพื่อนช่วยด้วย เยี่ยม แจม แจม ดีเนี่ย ดิ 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 สู้มัน สู้มัน ต่อย ต่อยมัน โดนพลังไป ฮะคลิปนี้ก็น่าจะเล่น ทดลองเล่นเกมนี้ถ้าชอบก็ กดไลค์ ประมาณ2ไลค์เพื่อเป็นกับไอ้3ไลค์เสียงผมจะทำ คลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจอย่างน้อยเนี่ย3ไลค์ก็พอละ ไม่เอาอะไรมากนะเพราะว่าก็งั้นกันละ จบตีมันจบตีมันตีมันตีมัน ก็คือ ไม่รู้มัน ดูสิตึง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  ตึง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 อ๋อโอ้ยขึ้นไปสี่หนึ่งตึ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 งเก็บผ้า โคตรอุบาทเลยจับตีมันจับตีมัน นี่นะโอ้โหดูเลือดแต่ละตัวทีมันกระทืบมัน กระทืบมันกระทืบมันเอ๊ะ มีพลังนักสู้ความสามารถ ก็ยังไม่ได้อยู่ดี ขอดูเกมนี้หน่อย ถ้าเปิด PVP มันจะเกิดอะไรขึ้น ฮะ ใช่ไง อิชอิชแต่มัน ทำไมเพื่อนหูจัง นี่ โดนไปโอ้โหดูเพื่อนมีพลังสิ ชิไม่เป็นไร สุดยอดเอ๊ะทำไมลูกน้องหายไปไหนหมด น่าจะแท็กหมดแล้ว เก็บ มาเก็บมา โอเค25 นาทีละ เดี๋ยว EP 2แต่มัน เสียงเพลง โคตรชิวเลยหลังจากนี้ผมก็ไม่พูดแล้วกัน ให้ เดี๋ยวผมก็จะให้ฟังเพลงไปชิวๆ โอเค ผมให้ฟังเสียงใหม่ โอเคจบคลิปแค่นี้แหละ ไปแล้วบายบาย
Bring back the summer.